เหงื่อแตกเลยเป็นคลิปวิดีโอที่ผมแบบเครียดมากคุณผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมซื้อกล่องอะไรวะทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูไฟล์ย้อนหลังแป๊บนึงนะพอเล่นแล้วถลำลึกไอ้เหี้ยแม่งเสียตังค์เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ชัดเจน <laughs> แล้วทำไงวะคือผมต้องรอให้ให้ปลาฉลามมาขายแล้วผมก็ไปหมุน แล้วผมค่อยมาอัพปลาฉลามใช่ปะผมเข้าใจถูกไหมเหี้ยมือผมสั่นไปหมดเลยตอนนี้ มันคงถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะต้องล้างแค้น <laughs> มันมาแล้วครับคุณผู้ชมเมกาโลดอนอัลฟาฮะหรือว่าสกาฉลามหลายๆคนเนี่ยนะครับผมน่าจะจำคลิปวิดีโอที่ผม ใช้คำว่าแค้นสุดขีดวันนี้ผมมาเพื่อล้างแค้นมันท่านผู้ชมเราจะสุ่มเอาปืนสกากระบอกนี้และเราจะอัพให้เต็มเลเวลเจ็ดเลย ไม่ให้เสียชื่อ จี เอ็ม ดมโมฮะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสุ่มแค่เก้าเพชรท่านผู้ชมเอางี้เดี๋ยวผมไปกระซิบ The Hunt Shop นะครับถ้าสมมุติว่ามันมาในเก้าเพชรผมแจกไปเลยอีกคนละห้าร้อยเพชรอีกสิบรางวัลแต่ถ้ามันไม่มาก็อดแดกนะพวกมึงอะ <laughs> เฮ้ยเชี่ยตื่นเต้นว่ะ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับผม The Hunt Shop add ไลน์ไป ใครที่สนใจเติมเกมมือถือหรือเกม Free Fire กดเข้าไป เราต้องเอาสองอย่างออกก่อนนะครับผมเอาไอ้หน้าหล่อนี่ออกแล้วกันนะครับผมกับกับ skin ปืนแล้วกันนะครับเอาออก โอเคท่านผู้ชม ขอเก้าเพชรอีกครั้งหนึ่งขอเก้าเพชรหล่อๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยอดนะพวกมึงอะอดเพชรนะ ยี่สิบเก้าว่าไงอะ แล้วยี่สิบเก้าว่าไงอะปิม เอาไป เหมาอีกแล้ว ไม่เอาไม่อยากเหมาแล้วขอร้อง พอแล้ว พอ แม่งไม่พอ พอแล้วอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เอาไปกระเป๋าอะกลัวไม่มีใส่ของ เชื่อเหลือเชื่อ ท่านผู้ชมผมเหมาอีกแล้วว่ะนั่นไงเอาล่มไปเดี๋ยวฝนตกคนละล่มอะ โอ้โห นี่ขนาดกูบนแล้วนะสองเก้าเก้าถ้ามาสองเก้าเก้าเอาไปคนละห้าร้อยเพชร ห้ารางวัล เอาไป บอดฮะบอกฮะไม่ใช่ <laughs> เอาไป ภาพหาดูง่ายๆฮะแคปฮะ เหลือจะเชื่อ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปอัพปืนกันนะฮะไม่เสียชื่อ จี เอ็ม ดมโมเรามีปืนแล้วเรามีเหรียญอัพเท่าไหร่ มีเกือบห้าร้อยอ่ะพอดีว่าคือผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะมาผมก็เลยซื้อดองเอาไว้ตั้งแต่หลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะได้ดูกัน สามหนึ่งห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัพปืนนี้เนี่ยนะครับโอ้ยเหี้ยเสียงโคตรดังเลยแม่งเสียงดังมากแป๊บนึงแป๊บนึงแม่กูขี้หูเต้นระบำเลยอะมิ <laughs> ไปอีก โอ้ยยังดังอยู่นะยังดังอยู่ ได้อยู่ได้อยู่เลเวลสี่ครับผม อัพกันแบบรัวๆเลยท่านผู้ชมเลเวลห้าฮะ อือหือโอเคอีกสองเลเวลครับผมสองเลเวลเนี่ยน่าจะใช้ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยกว่าๆนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราไปจัดกันเลยครับผม จะขย้ำไม่หมดเลยวันนี้ กล่องฉลามเลือกให้ถูกนะคุณผู้ชม โอเคนี่ฉลามใช่ไหมโอเค จัดไปเอาเก้าเก้าก่อนละกันขำๆแถมพี่ปิมเขามีส่วนลดด้วยนะเอออะไรอย่างเงี้ยมันเกินจะคุ้ม มันรู้สึกอะไรที่ไหนคนเนี้ย แล้วอัพเลยจัดไปอีกหนึ่งขั้นคุณผู้ชม และเลเวลเจ็ดครับผมตอนนี้เราขาดอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะครับสี่ร้อยกว่าๆห้าสิบหกสิบกล่องแล้วนะก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมเออเอาไปสักเจ็ดสิบกล่องละกัน ส่วนลด การใช้เพชรมันต้องแบบ จี เอ็ม ดมโมแบบนี้ อู้เหลือเชื่อไม่พอแต่เราสามารถกดใช้เพชรได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเราไม่อยากลุ้นอ่ะอืมผมกดใช้เพชรเลยละกัน เลเวลเจ็ดแบบภายในไม่กี่วินาทีอ่ะคุณผู้ชมขอดูท่ามันหน่อยดีว่าท่ามันเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนเด็กๆเนี่ยส่งข้อความหาพี่ใน inbox เต็มไปหมดเลยพี่ปิมสกามาแล้วนะห้ามพลาดนะ มันพูดเหมือนมันไม่รู้จักกับพี่ปิมเขาไม่พลาดอยู่แล้วเองพูดเองเหมือนไม่รู้จักพี่ ดีแต่ แล้วสวมใส่ไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอามายืนแอคในล็อบบี้ด้วยละกันนะครับน้องๆจะได้รู้ว่าพี่ปิมมันเอาสุดอะ แสดงในล็อบบี้แล้วคุณผู้ชม เออ แล้วผู้ชายคนนี้เขาเอาสุดนะอย่างที่ผมบอกอะ <laughs> เพชรหมดไปหมื่นกว่าๆโอ้ย โดนแม่ว่าอีกแล้วใช้เพชรน้อย <laughs> มีอะไรเข้าอีกครับผมท่านผู้ชมฮะพี่หลามนักสู้มาแล้วยิงไวยิงแรงอืมบวกระยะกระเจาะเกาะนะครับมีน้องๆบอกผมมาว่าปืนเนี่ยถ้าไม่บวกอัตราการยิงเนี่ยพี่ปิมไม่ต้องไปสนเลยเนี่ยน้องๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัตราในการยิงแต่มันบวกแค่หนึ่งไงแต่มันทำอะไรได้อะก็แม่บอกให้ใช้เพชรให้หมดโอ้ยเบื่อชิงชิง กูทำให้มึงหมั่นไส้กูสุดๆ <laughs> เติมเยอะแต่เล่นกากอันนี้ก็ไม่เอาอิจฉาพี่หรอ <laughs> ตอนนี้อูตอนนี้มันโกรธตอนนี้มันโมโหเลยเด็กมันโมโหผมมากโอ้ยไอ้ปีมึงกวนตีนกูเกินไปแล้วกูทำอะไรมึงไม่ได้งั้นกูเม้นด่ามึงกูก็บอกไง <laughs> สะใจแม่งเฮ้ยนึกว่า นึกว่าจะหยุด โชว์ไปโชว์ไป มันไม่ได้อยู่แล้วมันล็อกท่านผู้ชมจริงผมเคยได้เก้าเพชรเนี่ยครั้งเดียวแม่งล็อกให้ผมตายใจอยู่เวน เนี่ยคุณผู้ชมดูเอาดิที่ท่านผู้ชมมาคอมเมนต์พี่ผมได้แค่เก้าเพชรอะไรเงี้ยหนึ่งไอดีจะได้แค่ครั้งเดียวมันถูกกำหนดมันถูกล็อกไว้แล้วคุณผู้ชมดูดิเหลือจะเชื่อ ไอ้นี่มันเก็บหมดมันเอาทุกปืนบอกให้มันเอาทุกอย่างอะในเกมอะมีอะไรอีก หมัดไฟกดไปแล้วกดไปแล้วกดไปแล้วเหลือชุด นี่พูดตรงๆอย่าโกรธนะ อะไรอ่ะ <laughs> ชุดอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะมันมันไม่สวยอ่ะคุณผู้ชมหรือผมคิดไปคนเดียวอูรองเท้านี่แอบคล้าย Yeezy เจ็ดร้อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมคล้ายไม่โพผมเคยโพนี่สายแฟชั่นนะครับผมมีอะไรอีกไหมคือท่านผู้ชมจะว่าผมไหมถ้าผมไม่กดนะคือผมไม่ชอบอ่ะมันไม่สวยเออพูดตรงๆอุ้ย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 อันนี้เท่ว่ะซามูไรว่ะ คุณผู้ชมอันนี้เท่ว่ะอันนี้เท่อันนี้ผมชอบนะอันนี้ผมชอบไหนดูนี้ต้องอะไรอ๋อเหมือนเดิมตัวอีโวฮะอุ้ยอันนี้ก็สวยคุณผู้ชมเหมือนแนวแบบองค์เมียวป่ะอู้เท่ว่ะเท่อันนี้เท่เอาหน่อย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 ขำๆนะท่านผู้ชมขำๆนะเอาไม่ต้องเยอะเอาสักชุดสองชุดก็พอนะครับขำๆ ขำไม่ออกว่ะ เหลือจะเชื่อฮะไม่มาสักอันเลยเหรอเออ มึงจะทุเรศไปหรือเปล่าไม่มาน่าเกลียดคุณดูจะรู้สึกยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเอาอีกเอากูอีกแล้ว เออเอากูอีกแล้วรับไปให้สุดนะบอกฮะ อย่ามีอาการพี่อย่ามีอาการ เอออย่าไปมีอาการนี่เด็กมันเอาไปพูดเด็กมันเอาไปนินทาไอ้ปิมแค่นี้มันมีอาการเด็กมันเอาไปพูดปิมใน TikTok เนี่ยตัวดีอย่าให้กูเจอนะกูจะทืบให้หยอกหยอกหยอก อันนี้ได้ยังอ่ะโอ้ต้องมีอันหนึ่งว่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเวลายืมแล้วเหมือนแบบมีดอกออกมาด้วยท่านผู้ชมแม่งเท่ตรงนี้แหละหรือเป็นชุดเหลืองดีวะแต่ผมชอบสีแดงมากกว่าสีแดงแม่งเฟี้ยวกว่าว่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้โหเพชรกูต่ำกว่าสามแสนแน่คุณผู้ชมอย่างนี้ อืม เหลือสามแสนทุ่นๆต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น แลกไปเลยเออ แล้วไอ้ปิมมันใส่ชุดใหม่ไปเลย โคตรเท่อย่างนี้ต้องเอาหน่อยว่ะต้องฉลองหน่อยว่ะคุณผู้ชมได้ปืนสกา up level เต็มแถมได้ชุดใหม่จะไม่ฉลองมันไม่ได้ ไม่เอาไม่พูด คือผมเข้าใจด้วยการที่ผมกลัวส้นตีนอย่างเงี้ยเด็กๆบางคนอาจจะชอบแต่ว่าบางคนก็แบบรู้สึกหมั่นไส้แล้วก็หมั่นเคี้ยวผมซะเหลือเกินโอเคไม่ดิหมั่นเคี้ยวเหรอกัดเลย แต่ผมลองคุยกับคนคนในทีมฮัลโหลครับ ฮัลโหล แม่งไม่มีใครคุยกูสักคน เหงาเหงาเลยคุณหมอ อุ้ยน้องเห็นชุดพี่ไหมน้องดูชุดพี่น้องน้องเห็นชุดพี่เปล่านี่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 พี่ทำนี่ดู แอคหญิงแอคหญิง เป็นไงชุด
พี่เอาหมัดมาจากไหนอะ
อะไรนะพูดอะไรวะพูดอะไรวะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเยอะด้วย
โอ้ย โอ้โห
อืม
มาช่วยเขา
อุ้ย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 กูโดนยิงกูโดนยิง
ไม่เป็นพี่
โอ้ย
พี่มีคนรู้ด้วย
โอ้โหเดี๋ยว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 ปิดเสียงก่อนแม่งขยันพูดซะด้วยชิบหายโอเคผมโดดลงมาก่อนนะโอ้โหจะตายไหมเนี่ยปิมเดี๋ยวปั๊มยาก่อนฮะปั๊มยาก่อน ไม่คิดเสียเวลาไปดึงเด็กแล้วท่านผู้ชมไม่งั้นผมเก็บเรียบโอ้มันยัดกันตรงนั้นวะอุ้ย อ้าวดิมึงเล่นกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่พี่ปิม วิสกา พี่แอ๊กหน่อยรักกันเด็กๆเด็กๆเด็กๆมาดูนี่เด็กๆเด็กๆเห็นนี่ป่ะเด็กๆ ได้ได้ตามเพื่อนครับเสียต้อฮะเสียต้อเสียต้อเสียไม่ได้ ฉายาเขาใช่หรือเปล่าไม่รู้กูมั่ว นี่ไงบน อืม อืมเลปปิมันเอาสุดด้วย ปั๊มปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นไปปั๊มยาก่อน อืมซ้ำก่อนท่านผู้ชมซ้ำก่อน อยู่ข้างล่างใช่ปะ อุ๊ยเพื่อนล้ม ตรงไหนวะ อุ๊ยอยู่ฝั่งนี้ อ้าวมาดิงัดเข้าไปที่หัว แรงยังไม่ค่อยสูงมากครับผมก็จะเจอเด็กๆที่น่ารักหน่อยนะครับคุณผู้ชม และบอยนี่มันมีสกาคือพูดตรงนะมันไม่กลัวใครเลยตัวนี้จริงๆถ้ามีสกามันมันเอาหมดแล้วมันวัดสุดตลอดด้วยนะอ่าพูดถึงอะ โอ้ชุดผมมันเท่จริงนะท่านผู้ชมดูดิ ผมชอบอะผมชอบชุดนี้เลยอะแบบใส่แล้วเล่นเก่งบวกยิงหัวอีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมเออยิงทำไมอะตัว damage มันเบานะฮะ อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวมีอุ้ยอุ้ยไอชุดชมพูมันเห็นผม ไม่ได้กินกูหรอกกูรู้เหลี่ยมมาโถไอ้นม ไอ้วอฮะ เฮ้ยมายืนบังทำไมเนี่ยโอ้โห ไอ้บังถั่วห้าบาทนี่ โอ้โหเหลือจะเชื่อ อืมเอาไปก่อน โอเคได้ครับผมรอครับรอครับเรารอครับเรารอแบบชิวๆฮะเรารอเดี๋ยวมันก็ต้องโดดลงมามันอยู่ข้างบนตลอดชีวิตไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเล่นใช้หัวด้วย โอ้โหใสแบบมันใสกิ้งเลยผมแม่งไปเล่นกับพวกเด็กพวกนั้นมันเล่นเก่งไงแม่งผมเจอแรงแดงมั่งเจอแรงอะไรมั่งกูจะไปยิงสู้กับใครได้ล่ะเหลือเชื่อโอ้โหแล้ววันนี้ผมสกาเอาสุดด้วยโถ เดี๋ยวไปขวาครับผมคุณผู้ชมฮะขวามาไหม ขวาไม่มาครับผมอุ้ยอยู่บ้านว่ะอ้าวไม่มาแล้วก็โถมนี่รออะไรอ่ะเราของจริงอยู่แล้วสิงห์พระนารายณ์โถ พูดไปเรื่อยไปแล้วครับอ๋อเห็นแล้ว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  อืม อ๋อนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา อืมซ้ำไปก่อน ตึงฮะตึงฮะ อืมโดดจริงจังหวะนี้ จังหวะนี้โดดยิงมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว ตึงแรงนี่มันตึงนะผมบอกให้อะใครบอกไม่ตึงอะตึงอะ เอ้า เอ็ม วี พี ไม่ใช่กูเหรอ โอ้ยเสียต้อ ผมแปดคิวโอ้ damage ห่างกันนิดเดียวโถเสียต้อ เหลือเชื่อ อยากได้ เอ็ม วี พี โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถือว่าขำๆนะนะครับมาจัดสกานะครับผมตอนนี้เลเวลเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอีกปืนหนึ่งที่ยังรอคอยนะครับก็คือปืนนี้ฮะนี่มาเมื่อไหร่ก็จัดเหมือนเดิมรู้กันอยู่ฮะ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire add ไลน์เข้าไป ไปแล้วจากการวันนี้ขอบคุณมาก